ไปช่วยพี่ไล่เลย เดินถ่ายก็ได้นะ
เล่นในตำแหน่งของตัวเองก่อนดิ
ครับ
เออแต่นี้ก็เห็นแล้วลูกเออถ่ายไว้สักหน่อยเผื่อมีลูกช็อตสวย
บอลมันไม่ได้ขาดตรงไหนแล้วมึงวิ่งมั่วไปเองอ่ะ ไม่เชื่อมไม่อะไรแล้วจะลุกอย่างเดียวอ่ะ แล้วเปิดให้ใครแล้วนะ โอ้ ดูนสองตัวนุ่น
หืม
บอลไม่เข้ากลุ่มมันจะบอมไม่ได้ยังไงอะบอมไปตัวเดียวก็หมดแล้วน่ะ
ๆผูยิงได้ก็ยิงสิลูกผู ไปกักหน้าอะไรแกหนูไม่ส่งก็ไม่ส่งแต่ไปสวยแล้วลูก
ไอ้พิวก็ไม่ได้อยู่หน้าประตูเลย
พี่แม็กไหลให้สวยแล้วอะ
ทำไมไม่เลือกเล่นต่อบอลขึ้นไปอ่ะ
น้องก็ได้โบ๊ทผูอะโบ๊ท
จังหวะนี้แหละ
เล่นสั้นก็ได้โบ๊ทเอ้ยมันเอายากอะ นะรอเลยนะผู
พ่อมันจะมีจังหวะหนึ่งไม่สวยหน่อยนะพ่อ
ไม่เป็นไรครับถ่ายเพื่อลูกให้มันดูซะหน่อย
แต่ผมซูมจังหวะหนึ่งอะ
5 นาที
เฮ้ย จังหวะนี้ครับคุณภูทำไง ส่งให้พี่
เสียบบังก็พอแม่เสียบเลยไง ไม่ขาดเพิ่ม มันดีครับม่อน เอาแล้ว จับเล่นกับลูกโอ้ทันไหม
ไป
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร แรงๆออกแล้วหนูทุ่มลูก
มึงเป็นคนออกก็ต้องจับทุ่มนี่
เฮ้ย โอ้ดีแทน ดีแล้วแทนไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรช่วยกันไล่ใหม่ลูก เอาคืนดีแล้ว หูรอเลย พี่เติมหน่อยดิพี่ โฉบขึ้นไปดิ เออเขาคนเดียวนะ โอ้เยี่ยมมาก อุ้ยเฮ้ยเน่งๆ เอ้ยเอาแล้วมึงตายลูกเนี้ย <laughs> ไม่ได้มั้ง
พ่อได้ไหม
ไม่ชัวร์เลย
มอนเกือบแล้วนะมอน โบทดีๆหน่อยดิโบท
เนี่ยต่อบอลอย่างเงี้ยแค่นั้นเองไม่ต้องไปเล่อะไรเลย
น้องเนี่ยสั้นๆนะโบท ผูลงไปเอาบอลหน่อยดิ น้องสั้นๆเนี่ย
เคาะไปเรื่อยๆ
ซูมผมซูมเพิ่ม ความชัดมันจะได้ชัดเพิ่ม กินนมใบเตยน้องกดดันกินนมใบเตย
ปล่อยบอลตกพื้นทำไมครับติ๊ก
นวลน้อง
ดู
เตย เตยกินนม
ช้าแล้วประตู
พ่อประตูแม่งอย่างเหนียวเลยผมเห็นแล้ว
กลางมุ้งไปละมั้งหลับไปละมั้งประตู
แม่แต้มดีว่ะ
ตอนน้องเนี่ยข้างหลังอ่ะ ไม่เรียกมันอ่ะ ไอ้มุม
มอนส่งหรือยังไงเนี่ย มอนส่งเหรอเนี่ย
เตยกินนม
เฮ้ยตัวน้อยไปอยู่ไหนคลาสสิกมันจะมงอ่ะเฮ้ย แต้มอยู่ไหน
ดูตัวเด้อนายสิกไปแล้ว <coughs> เฮ้ย
ไม่ได้ใช่ไหม
เข้าดีนะเขาดีใจแสดงว่าเรียบร้อย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้ไปดีว่ะ
แพ้เหมือนเดิม
แดม ทุกครั้งที่ไอ้สิกมันขึ้นไปหม่งหน้าที่มึงก็ต้องปีกเข้าใน ไม่ใช่เพราะมึงไปเดินเหม่ออยู่นู่น
ไม่เป็นไรโบ๊ทเอาใหม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่นเฉย
ลืมไปหมดแล้วมั้ง
ช่วยกันไม่เป็นไร
2 นาที
มันก็เห็นอยู่นะเขาขึ้นไปอ่ะ เอาใหม่มอนไม่เป็นไรครับเล่นเฉยๆลูกช่วยกันช่วยกัน
ต้องถอยออก ถอยออกมา
แข็งเลยพี่เอ้า โอ้โห ไอ้แม็กมึงส่งยังไงวะน่ะ แม่งส่งไม่ดีอะแม็ก แม่งส่งไม่ดีป่ะ
บอลจังหวะเนี่ยควรเล่นลูกเคลียร์ 100% ดีกว่า
แรงเยอะเกินไม่เป็นไรแล้วไม่เป็นไรแล้ว
ถ้าไปเล่นหวงๆอย่างเงี้ยหมดเลยไอ้โดนัทควรจะเคาะออกไปกลับไปหมุนไปหมุนมาเสียไหม
เดี๋ยวหลังสลับไปเล่นใครเล่นหลังวะนะพี่แม็กเดี๋ยวพี่แม็กเล่น
มึงเลือกที่จะทิ่มออกด้านข้างให้เพื่อนจบไปแล้ว
แม็กโบ๊ทพีเดี๋ยวอะ ลืมกระติกน้ำเลยฮะ
มา
เดี๋ยวพ่อไปยกกระติก
นั่นแหละเต้ แหมชี้ตัวเองเลย มึงเล่นประตูจะไปทำหาอะไรยังไงน่ะเปลี่ยนไอ้ตัวนั้น ไอ้ เดี๋ยว พักแป๊บ มันจะหมด ดู อ่านเกมด้วยที่ประตู นั่นแหละเตอร์เล่นกลางในนั่นแหละต้องออกข้าง ต่อบอลไกลทิวอะ ฮอตแม่นๆ ถึงเตอร์อ้าว
ตั้งตัวมาแม่มุมตาปลัดโกมาสมา
การเล่นเตอร์
หมดสิบหมดสิบหมดสิบ
ไป
7 นาทีแล้ว
1 นาที
พักมันก็บอกเมื่อวานวิ่งเยอะแล้วครับ เมื่อวานวิ่งเยอะแล้วครับ
1 นาที1 นาที
โหโบ๊ท
ยืด ยืดบังเลยเนาะบังดิบังให้ประตูดิบังให้ประตูดิ
เล่นยากอะโบ๊ท
พ่ออีก8 นาทีเด้อ
เอาประตู ประตูไม่เล่นเอาเล่นดิเอา
โบ๊ทจับเล่นก็ได้โบ๊ทก็เก่งโบ๊ทอย่าไปเตะไปเรื่อยดิครับจับเล่น
ก็จะจบครึ่งแรกแล้ว
และมองเห็นยัง
ดิ
เฮ้ย
ไปให้ใครเนาะปะเนี่ย
ปึ๊ด
จะไปขนาดนั้นยิงดีกว่า บักเตอร์ไม่ได้เข้าจุดเลยนะ เตอร์ตาม
โอ้สวยเพิ่ม
เตอร์ตาม
โอ้เยี่ยม
นิ่ง
โหแม็กเอาได้เอาก็ได้แม็กโอ้
แทง แค่นั้นเอง
คิดดีแม็กดีแล้วลูก
ไหนไว้อยู่ไหนไว้อย่าเล่ไหนไว้
เอาได้เอาเลยนะ
ไหน เดี๋ยว นั่นแหละ เทออกไปเดี๋ยวเดี๋ยว อีกมา แทง
โอ้เขาไวจีด้วยวะ
หักซ้ายไปเลย มา มุมเปล่า
ผมแบบซูมอย่างเยอะอะ
ได้ป่ะมุมอ่ะ ถอยมา
ซูมแบบโคตรใกล้อะ
เหมือนเดิม ติกอยู่แถวไหน ที่จะได้มงอ่ะ
อีกหน่อยนึงมั่นอีกหน่อยนึงเอาให้เต็มเลยมั่น
เที่ยวเที่ยวเที่ยวอยู่ไหน พี่ถอยออกมาวางแถวสองดิพี่อ่ะ ถอยออกมายิงแถวสองดิ พี่ถอยออกมา รอลูกกระชอกออกมาเนี่ยอ้าวป้าเดิน
สวยพี่สวยพี่
กระติกวิ่งเข้าไปดิกระติกวิ่งเข้าไปดิถอยออกมาทำไม นั่นน่ะมันไม่ได้แล้วไหนไหมน่ะ บอลมันจะบอมเข้าไปเราก็ต้องอยู่นั่นแหละเพราะมันมีคนซับให้เราแล้วตรงนี้
โดนแบนปะ ไม่ใช่โดนนัด
ไอ้คลาสสิกไอ้นั่นมันก็วิ่งมาโดนัทก็วิ่งตัดเข้ามาแล้วอ่ะ เราก็เก็บข้างหน้าดิ
ไม่ตนก ปังงัดปังงัดปังงัด มาว่าแล้ว
เอาหมดเวลา
หมดเวลาลูกมากินน้ำหน่อย
น้ำ